ปรากฏการณ์โซเชียลตะวันออกกลาง ใครจะไปเชื่อนะครับว่าในท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทย คนที่ตื่นเต้นที่สุดกลับไม่ใช่คนในอาเซียน แต่นักวิเคราะห์การทหารและชาวเน็ตในอิหร่าน กลับกำลังนั่งจ้องหน้าจอดูภาพกองทัพไทยด้วยความทึ่งครับ อิหร่านเป็นประเทศที่เจอสงครามมาทั้งชีวิต ถูกคว่ำบาตรจนขยับตัวลำบาก แต่เมื่อเขาเห็นสิ่งที่กองทัพไทยทำ เขากลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละคือมหาอำนาจที่แท้จริงที่ซ่อนตัวอยู่ พวกเขาไม่ได้มองเราเป็นเพียงประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เน้นการท่องเที่ยวอีกต่อไปครับ แต่สื่อโซเชียลในตะวันออกกลางตอนนี้กำลังยกย่องให้ไทยเป็นมหาอำนาจทางการทูตที่มีชั้นเชิงเหนือเมฆที่สุดประเทศหนึ่ง คำถามที่ชาวอิหร่านถามกันจนเป็นไวรัลก็คือ ประเทศไทยทำแบบนั้นได้อย่างไร เขาแปลกใจว่าไทยซื้ออาวุธจากทุกค่ายในโลกมาไว้ในมือได้ยังไง โดยที่ไม่เคยโดนคว่ำบาตรแถมยังใช้ของเหล่านั้นร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ ช่วงที่ สอง สมรภูมิอาวุธลูกผสมที่ดีที่สุดในโลก ลองนึกภาพตามนะครับ คนอิหร่านเขาเจอแต่ของที่ต้องดัดแปลงจากยุคเก่า หรือต้องรอของจากรัสเซียและจีนเท่านั้น แต่พอเขามาดูไทย เขากลับเห็นภาพที่มันอินเตอร์จนน่าตกใจ เขาเห็นเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของสหรัฐ บินลาดตระเวนคู่ไปกับเครื่องบิน เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน ซึ่งปกติแล้วสองค่ายนี้เขาแข่งกันแทบตาย แต่ทหารไทยจับมาบินด้วยกันเหมือนเป็นพี่น้อง ยังไม่พอครับ ภาคพื้นดินเขายิ่งอึ้งหนักเข้าไปอีก เมื่อเห็นปืนใหญ่ซีซ่าของฝรั่งเศส ตั้งตระหง่านอยู่ข้างๆ ปืนใหญ่แอตมอสของอิสราเอล สำหรับคนในตะวันออกกลาง อิสราเอลคือคู่ปรับตลอดกาล แต่ไทยกลับสามารถดีลอาวุธระดับท็อปจากอิสราเอลมาใช้ปกป้องแผ่นดินพุทธได้อย่างหน้าตาเฉย นี่คือสิ่งที่คนอิหร่านเรียกว่า United Nations of Artillery หรือสหประชาชาติแห่งปืนใหญ่ชัดๆ เขาแปลกใจว่าไทยทำยังไง ถึงเอาอาวุธจากชาติที่เกลียดกัน หรือทะเลาะกันอย่างสหรัฐกับจีน หรืออิสราเอลกับฝรั่งเศส มาวางไว้ในสมรภูมิเดียวกันได้แบบเนียนกริบขนาดนี้ ช่วงที่ สาม Link Key มันสมองคนไทยที่โลกต้องจารึก จุดที่คนอิหร่านคอมเมนต์ถามกันมากที่สุด และเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยมากก็คือเรื่องระบบเชื่อมโยงข้อมูลครับ เขาถามกันว่าเครื่องบินสวีเดนคุยกับเครื่องบินอเมริการู้นิยามได้ยังไง เพราะปกติแล้วมหาอำนาจจะกักรหัสข้อมูลกันสุดๆ อเมริกาไม่ยอมให้รหัส เอฟ สิบหก กับใคร สวีเดนก็มีระบบของตัวเอง แต่คำตอบที่ทำให้ทั่วโลกต้อง respect ทหารไทยก็คือ Link T ครับ นี่ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ซื้อมาจากใคร แต่มันคือมันสมองของวิศวกรไทยและกองทัพอากาศไทย ที่เขียนโปรแกรมเชื่อมต่อระบบขึ้นมาเอง เราทำสิ่งที่มหาอำนาจบอกว่าทำไม่ได้ให้ทำได้ เราสร้างล่ามดิจิตอลที่ทำให้เรดาร์จากเครื่องบินค่ายหนึ่ง ส่งข้อมูลเป้าหมายไปให้เครื่องบินอีกค่ายไปยิง นี่คือความเหนือชั้นที่พิสูจน์ว่าคนไทยไม่ได้มีแค่เงินซื้อของ แต่เรามีสมองในการดัดแปลงและประยุกต์ใช้ จนผู้เชี่ยวชาญจากอิสราเอลยังต้องยอมใจครับ ช่วงที่ สี่ การทูตไผ่ลู่หลม ภูมิคุ้มกันระดับเทพ ชาวอิหร่านถามกันต่อว่าใครอยู่เบื้องหลังไทยทำไมดูแข็งแกร่งขนาดนี้ เขาสงสัยว่าไทยต้องมีลูกพี่ใหญ่แน่ๆ แต่ความจริงคือไทยไม่มีนายใหญ่ครับ แต่เรามีเครือข่ายพันธมิตรที่เราสร้างมาอย่างยาวนาน นี่คือการทูตไผ่ลู่หลมที่เป็นตำนานของเรา เราสามารถซื้อเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากอิสราเอลได้ ในขณะที่มืออีกข้างเราก็ยังค้าขายน้ำมัน และกระชับสัมพันธ์กับอิหร่านได้ เราซื้อ เอฟ สิบหก จากอเมริกาได้ ในขณะเดียวกันจีนก็ยินดีขายรถถัง วี ที สี่ รุ่นล่าสุดให้เราด้วย นี่คือสิ่งที่เรียกว่า diplomatic immunity หรือภูมิคุ้มกันทางการทูต เราทำให้มหาอำนาจโลกต้องเกรงใจเรา เพราะถ้าใครสักคนคิดจะรุมคว่ำบาตรไทย เขาจะทำไม่ได้ครับ เพราะไทยมีความสำคัญกับทุกขั้วอำนาจ การแตะต้องไทยก็เหมือนไปเหยียบเท้าเพื่อนของมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งทันที ช่วงที่ ห้า ความต่างชั้นของสมรภูมิ ลีกระดับโลก versus ลีกอบต ในสายตาคนอิหร่านเขาเปรียบเทียบเห็นชัดเจนครับว่า ในขณะที่กองทัพไทยใช้เทคโนโลยีระดับ high-end และการบริหารจัดการที่ซับซ้อน แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับทำได้แค่ร้องหา ยู เอ็น ซึ่งตอนนี้ก็เงียบกริบ หรือใช้อาวุธตกยุคที่คนทั่วโลกไม่สนใจแล้ว ชาวเน็ตอิหร่านถึงกับวิเคราะห์ขำๆว่า หรือมหาอำนาจฝากไทยทดสอบอาวุธ โดยให้เพื่อนบ้านเป็นผู้รีวิว ความห่างชั้นนี้มันไม่ได้เกิดจากแค่ขนาดของประเทศครับ แต่มันเกิดจากวิสัยทัศน์ครับ ทหารไทยไม่ได้ซื้อของมาตั้งโชว์วันเด็ก แต่เราฝึกร่วมกับหน่วยรบพิเศษระดับโลกทุกปี เราเรียนรู้ความไวจากหน่วยซีลสหรัฐ เรียนรู้ความอึดและการรบในป่าจากทหารเกาหลีและญี่ปุ่น จนหล่อหลอมให้ทหารไทยกลายเป็น hybrid warrior ที่มีจุดเด่นของทุกชาติรวมกัน มองในมุมคนอิหร่าน เขามีเงินครับ เขามีทรัพยากร แต่เขาซื้ออาวุธเหล่านี้ไม่ได้เพราะโดนคว่ำบาตรทางการเมือง เขาจึงมองไทยด้วยความอิจฉาและชื่นชมอย่างที่สุด เขาเห็นไทยเป็นอารยประเทศที่รู้จักใช้สันติภาพนำการทูต และใช้การทูตมาสร้างความแข็งแกร่งทางการทหาร นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษไทยส่งต่อมาถึงรุ่นเราครับ ความสามารถในการปรับตัว การเป็นมิตรกับทุกคน และการไม่ยอมเป็นเบี้ยหลังของใครจนเกินไป วันนี้โลกไม่ได้มองไทยแค่ดินแดนแห่งรอยยิ้ม แต่มองไทยเป็นเสือที่ซ่อนเล็บ และเป็นต้นแบบของการวางตัวในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม สมรภูมิไทยเขมรในครั้งนี้ ถึงได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่มีอิทธิพลไปไกลถึงตะวันออกกลาง และทำให้คนไทยภูมิใจในกองทัพ และสายเลือดนักรบของตัวเองมากกว่าที่เคยครับ